คันคือมันไต่เนี่ยปลามันไต่ตั้งแต่พุ
กินตำอีกแล้วมื้อนี้เจ๊เจ๊น่ะตำเลยได้
ยันที่
เจ๊
ให้หาไอ้มัน
เจ๊บันนี้นะ
เออ
หาให้ก็บ่เห็น
สบายดีทุกคนสบายดีพี่น้องบ่สุขหมองสุบอนบ่สุขุสุขคนเนาะ
มาเปิด
เข้ามาติดตามชมช่องรจนาชาวลาววันนี้กินตำอีกแล้วพี่น้อง
อืม
กำลังปอก
อืม
ในมะกะทินพี่น้อง มันทลากำลังปอกเฮาสิตำใส่ เส้นมาม่ามานี่เส้นหมี่หั่นแหละพี่น้อง แล้วก็สิตำใส่อันอันนั้นนำ สิตำใส่หน่อไม้นำพี่น้อง สิตำใส่หน่อ หน่อไม้ต้มแต่ว่าบ่ทันแต่ว่าต้มแล้วแล้วแต่ว่าบ่ทันละแกะ
โอ้โหโอ้โหมา
ตัว <laughs> เฮาสิเฮากำลังดังไผ่ลวกหมี่พี่น้อง น้ำยังบ่ทันเดือด หมี่ก็เฮาสิกินหมี่ หมี่ หมี่นอกพี่น้อง หมี่เวียด <laughs> เดี๋ยวรอส้ม เราเบิ่งรอส้มนำกันเนาะพี่น้องมื้อนี้ว่าสิแซ่บบ่ บรรยากาศก็ได้ฮ้อนอบอ้าว แดดแดด แต่ฝนก็บ่ตก ประมาณนี้ คอไก่พี่น้อง คอไก่แต่ว่าไก่บ่ได้อยู่ดอกตอนกลางเว้นนั่น มีแต่เป็ดน้อยสี่ตัวนะเป็ด <laughs>
แปดสิบ
เอาบ่ได้แซ่บเอาบ่ได้แซ่บบ่เอาอันบ่เอาแบบดูเดือดนะ
สิบ
กำลังใส่หมกพริกพี่น้อง
อืมมาสิสิบสอง
ป้าเธอครบอายุอยู่บ่
สิบสาม
อย่าเอาครบอายุได้เอาธรรมดาธรรมดา
สิบสี่สิบห้าพ่อบอกสิบห้า หก เจ็ด
พอแล้ว สิบหกสิบเจ็ดว่าซั่นป้
ยี่เพชรอยู่บ่
สิบแปดและอีกสองอันหนึ่ง
าโธ่ ว่าแล้วมันสิเผ็ดอยู่บ่ว่าซั่น
อืม
ฉันก็บ่ว่าบักพริกซะแล้วซั่นน่ะ
เอาเว้ย มาพริกอยู่แล้วหายันบ่เผ็ด
ใส่ดอกเทียมนะ
ใส่แล้วกระเทียมน้อย มันบ่เห็น
กำลังกำลังลงมือ ตอนนี้กำลังปรุงเครื่องลงไปพี่น้อง เสียดายครับบ่มีหมักเลนบ่มีหมักเขือคือหมักมีหมักนั่นก็หมักกัน หมักกันเครือคน
อืม
หมักเครือคนกับมัน อันน่ะมันชุกมันเหี่ยวมัน หล่นหมด ใส่บักนาวเนาะ แต่ว่าบ่แม่นบักนาวแป้นพี่น้องบักนาวใหญ่เฮา
สองหน่วยเนาะ
อืม ใส่แล้วสองหน่วย
สองหน่วย
ให้มันแซ่บๆว่าทำลายแตกพี่น้องเอ้ย
อืม เนี่ยอืม มันเมียนให้ดี
ตะกี้สิตำเบิดตำเบิดดอกเฮ็ดบ่มีผมมากินนำ แยกไว้สองกอง
อืม
กองน้อยเอาไว้กองใหญ่สิตำมัน มาเด้อพี่น้อง มากินเป็นหมู่กัน หลายคนมันจังแซ่บแซ่บแซ่บ ใส่แล้ว เอาพอดีนัวๆเลย ใส่ละหมูเบิดก็เฮาก็ไว้ก่อนปลาแดกการยังเฮ้ย ปลาแดกนัวหรือเปล่า
แม่ยังก็
ปลาแดกต้มสุกปรุงรส ตาแม่ บุญ
ขำ ล่ำบ่
บุญอะไรไม่รู้
ล่ำบ่หรือยัง
บุญล่ำเจ้าเก่า
ล่ำหรือขำ เจ้าเก่าเจ้าเดิม
ลงมือ ปาด ขนาดจุ่งไหวเลย มันจะสิเต็มคุกเพื่ออัน ก็แม่ตำมันนี่ใส่น้ำน้ำตำหมี่ใส่น้ำนี่
พอดีเต็มอันเนี้ย
พอดีโคกหนึ่ง มาดูครับตรงยางครับ
ฮะ
โอ้ย ยังต้นยังขี่
อืม
ก็เลยเมื่อยนะ บ่เห็นหยวกซ้ำ
อ้าว
จะไปหยวกต้นใดเนาะพี่น้อง หักเสร็จเรียบร้อยแล้วมันตลาดจัดการเรียบร้อยแล้ว เอาจัดจาน
อืม
วันนี้บ่แม่นกระปุ่นเป็นหมี่พี่น้อง
อืม
หน้าตา
เฮ้อ
ให้กินในตู้นี่ไง
ก็อยู่ในตู้อยู่ในนอกค่ะมึงก็เบิ่งว่าแม่ถูกรับสาด
อืม ไปไปพี่น้องไปกินน้ำกันบัดนี้
ยังบ่เห็นบ่ ยังบ่เห็นแม่ถูกบ่
แซ่บๆน้ำกันพี่น้อง
มันเป็นสาร
สวัสดีอีกเช่นหนึ่งพี่น้อง
สบายดีอ้าวเฮ้ยมือบ่แน่กู
มันเป็นยัง
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาเด้อกินตำหุ่งนำกันเด้อ
แซ่บๆน้ำกันพี่น้อง ถาดยักษ์เลย
ของเฮา
เอา
อ่ะแบบ อืม
อืม
เดี๋ยวเลย
แซ่บๆเนาะเนาะ
เดี๋ยวเลย
สดๆจัดๆแห้ง
อะไรอะไรอยู่
แซ่บๆเนาะ
อืม
ข้างในกำลังสิยุบกระโตก หาย
อืม อืม
แซ่บหลาย
พอปงไปซะ
ชอบชอบ
แซ่บหลายแซ่บหลาย ไปเลยพี่น้อง วันนี้ป้าอ้อยบ่มากินน้ำมัน ยักไปใส่
อืมคือแล้วเหรอ
จิลี เบิดบ่เฮาบัด
เอาละ
กล้วยนะแม่
ว่ามันว่า
กล้วยมาคุย
กินมาห้ามน้ำ เสร็จมีค่ะ
จะคนบ่ฮัก
อืม
ผู้ลวกกัน ฮักเลย ต้มใส่ต้มน้ำไม่ไหล
อืมก็ว่ากินบ่แล้วพักกัน นำรถ
แกะเป็นเดียว
อืม
แหลม
อืม
ไม่เห็นนะ ตำเมีย
อืม
ตำไม่ใส่พริก ใส่เสียงอะไร อืม มาหนึ่ง
บ่แม่นมันสิมามันสิไปไสไปมัน
รสชาติ แซ่บนะพี่น้อง
อืม
โกโก้แหมก้อย
สบาย
ถ้าเผ็ดยังแซ่บ ยังบุกปลุกความเผ็ดให้ได้ได้ก่อน
มันบ่เผ็ดปานใดดอกผม
ตัวแจมันใหญ่นู่น
นั่นน่ะถั่วเจียว
เด้อ
ลงไหนเลยพี่น้อง
คือใช่
มันได้นะ
ยังไม่ได้แล้วเด้อพี่น้องเอ้ยกับตามปลาหมึกนะ
อืม
ยังสิกินให้ได้อยู่
อืม
จักมื้อก่อน
มันจะเขาขาดตัวเนาะ เด้อ
เอาแบบผักเลยพี่น้อง
เป็นน้ำหนักถึงมือละสองโล
กินตำบ่มีขึ้น
อืม
กินตำแล้วบ่ขึ้นดอกน้ำหนักมันจะกระเพาะขึ้น ช่วงนี้ก็กินแต่ตำ แกงหน่อไม้
อืม
อาหารหลัก
รักบ้านเฮา ก็จำมึงก็แกงกับมา เออ หืม นี่น่ะต้องเอาไหม
กินข้าวอร่อยละ เอาไปของอยู่ มันจะไปกินอะไร เอาเอาเอา เดี๋ยวถึงไม่ได้กินข้าวผู้ชาย
อืม อืม ข้างกับพี่จะง่ายง่าย อืมอืมขาขึ้นหางเลย
อืมเอากินหางนอนนะวะ เดี๋ยวมัว
อืม
เดี๋ยว
เจียงไก่ตอดอันโฮม
มากีตาร์เอาระบบพี่น้อง
อืม
เฮ็ดจนกีตาร์ผุ
อืม
ไปเกี่ยวเกี่ยวกันอยู่พวกตา
บ่บ่เกี่ยวบ่ใช่
อืม
บ่เกี่ยวกับบ่เกี่ยว แซ่บแฮง
มันก็ยังนอนเขาถึงน้ากัน
เผ็ด
อืม
เผ็ดพี่น้องเอ้ย ตัวไปดูหาไปคือหาป้อย
อืม
บ่เบิดนั่นนี่
อืม
เดี๋ยวบ่เบิดพี่น้องโทรหาป้อยก่อน เจ็ดไปบ่ตอบ
ป้ากับบัตอบ สัตว์หายล่าอย่างนี้อ่ะป้ากับ
อืมเรือ
อืม
ช่วงนี้
แบบนี้
ช่วงนี้เป็นหน้าก็มาไปหาหน่อไม้ตอกโต้นี่
อืม
ก็เลยลูกสาวก็ยืดนะ
อืม
ต้นเทปตัวเราไปจับ เอาของมาเปลี่ยนมา คนไหนกินบ่แล้วบ่ ได้เผื่อแจไปคุณแม่หน่อไม้ใหม่อ่ะ
บัวเพชรบัวเพชร
ตายโหลดข่อยบัด
จำนี้ จิบจิบ จิบ กินให้กินจ้า
นี่แซ่บเลย
อืม
น้ำตาไหลเลย รับ
มากินตำโ
เปิด เปิดกล้อง เปิดกล้อง
อิ่มแล้ว
หาคนเอ้ย
หากินหากินปลา
มาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อ
มา
อืม
มา
สามหา กินโลกินแล้วสิไปหาเฮ็ด
ไปแอน ขึ้นมากินน้ำก่อน
หนึ่งโลเด้อ คือสิเปื่อยแล้วโอ้ยเขาไปทางกระถางมาทำไม
มาเฮ็ดนะ
หาเฮ็ดหยังน่ะ หาเฮ็ดหยัง
มาเห่าไป เขามาขาย
เอาไปแอน
เฮาไปแอน
ก้อย
แม่ป้าแอนน่ะเด้เออป้าแอนน่ะขึ้นมากิน อุ้ยเราไปแต่สามศาสตร์
เราบอกกินเราจะไปหาเห็ด
เอาข้างนอก
มาฮะมาฮะ เจ้าเราอุตส่าห์เสร็จไปบ่เห็นเต็
กล้องกล้องลังเอื้อ
บ่ได้เบิ่งโทรศัพท์และอยู่ตลาดผู้โทรศัพท์สากแม่นว่าอยู่เทิงพี่
ก็ผ่าย
โอ้
อืม
เจ้าเราอุตส่าห์ตำเผื่อ
โอ้ย
มาเลยนะ
ตามตามต้นได้ออกมาแต่เอื้อนเจ้ลอกมือนั่นเด้
โอ้ย
โอ้ย
สั่งเด้ มันบ่เบิดแล้วนะนี่กันเจ้าบ่มาเนี่ย
อ่าป้าเถอะปากอะไรเนาะ
มาได้มาได้ อืม
หากแล้วมันอีกกระดอกกระดี่อันนี้
โอ้จะเป็นอิ่มโพดอิ่มโพดเนาะ
บ่มาซ้ำ
ไว้หากันง่วงตรงโตได้นี่ถ้าแต่บ้านซัก
ป้าอ้อยเอ้ย ป้าอ้อยบ่มาซ้ำพี่น้องกินบ่เบิดดอกมื้อนี้
อืม
จัดไปจัดไป
จัดไป
กินเผื่อนะ
โอเค
กินเผื่อนะไอ้บอกไอ้
เออ
อืม
โอเคโอเคทำมีแหละจ้าบ่มากันดิ
เคเค
ก็จะไปหาเฮ็ดได้ ไป บ่มาซ้ำพี่น้อง เฮาลุยชัว ได้รถจะกินหกน้ำลายหรอเด้
อืม สามเกลือ ตายบ่มัน
บ่เบิดบ่ยา ว่าสั่น อืม
เอาแบบไม่รั่วเลย
โคตรละ โคตรละพี่น้องเอ้ย
อืม
ยังอีกบ่พี่น้อง เป็นไง เรียบร้อย
เออเติร์ดเลย
เออเตอสามคนพี่น้อง สุดยอด
ยอมเลย
ใบชาเขียวยอดอ่อนใบชาเขียวเลยพี่น้อง แซ่บหลาย
<coughs>
<coughs> แซ่บหลาย แม่นไปแล้วพี่น้องคลิปนี้กะ ฝากแต่ความสุขแซ่บอร่อยไว้พี่น้อง ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง กดติดตามกดกระดิ่งให้นะเด้อเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับจะได้เนาะ ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายพบกันคลิปหน้าเนาะ